สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
สวัสดีครับพบกับนาทีข่าว NOW26 ศาสตราจารย์นายแพทย์สมศักดิ์โล่เลขานายกแพทยสภาเปิดเผยว่าเตรียมเรียกข้อมูลผลตรวจพระธัมมชโยหากวัดพระธรรมกายหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องไม่ยื่นเอกสารหลักฐานการตรวจให้ตามที่ร้องขอไปแพทยสภาสามารถตัดสินทันทีว่าใบรับรองแพทย์อาการอาพาธของพระธัมมชโยเป็นเท็จและไม่ได้ป่วยจริงโดยแพทย์จะมีโทษถึงขั้นถูกเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรมหรือไม่ได้รับอนุญาตให้เป็นแพทย์รักษาคนไข้และหากข้อมูลผลการตรวจที่ยื่นมาให้แพทยสภาเป็นข้อมูลเท็จโทษจะหนักยิ่งขึ้น นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีของอินเดียกล่าวสุนทรพจน์ต่อที่ประชุมสภาคองเกรสของสหรัฐเมื่อวันพุธที่ผ่านมาในโอกาสเยือนกรุงวอชิงตันดีซีอย่างเป็นทางการวันสุดท้าย โดยสนับสนุนให้รัฐบาลสหรัฐและอินเดียต้องเพิ่มความร่วมมือด้านความมั่นคงในระบบทวิภาคีเพื่อเอาชนะกลุ่มก่อการร้ายและรักษาเสถียรภาพในภูมิภาคพร้อมทั้งเรียกร้องให้นักการเมืองสหรัฐร่วมกันไม่ยุ่งเกี่ยวกับผู้ที่สนับสนุนการก่อการร้ายโดยเฉพาะที่กำลังซ่องสุมอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านของอินเดียแม้ไม่ได้กล่าวพาดพิงประเทศใดประเทศหนึ่งโดยตรงแต่เป็นที่ทราบกันดีว่าหมายถึงประเทศปากีสถานติดตามข่าวสารบันเทิงและวาไรตี้ได้ทางช่อง NOW26